ขณะที่ถ้าหันไปดูภาคเอกชนเนี่ยนะคะเขาก็มีความหวังว่าจะได้ครม.ชุดใหม่ไม่เกินกลางเดือนสิงหาคมนี้ แล้วก็ เพื่อที่จะเร่งพิจารณานะคะในส่วนของงบประมาณ แล้วก็จะนำไปใช้ในการขับเคลื่อนประเทศนั่นเองค่ะ เรื่องนี้นายธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้า และอุตสาหกรรมไทยหรือว่าอีคอนไทยเนี่ยมองว่า หลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศรับรองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครบทั้ง 500 คนนะคะ ก็ทำให้ปัจจัยการเมืองในประเทศเนี่ยมีสัญญาณที่ดีขึ้น แล้ว ก็เริ่มจะเห็นไทม์ไลน์ชัดเจนนะคะว่าการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ยน่าจะได้ช้าสุดก็คือไม่เกินช่วงกลางเดือนสิงหาคม หรือว่าเร็วสุดก็คือวันที่ 7 สิงหาคมนี้ แต่ว่าสิ่งที่ยังกังวลก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ยังต้องขึ้นอยู่กับเสียงของสมาชิกวุฒิสภาว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่นายธนิตบอกว่าในมุมของเอกชนเนี่ยต้องการความชัดเจนนโยบายของรัฐบาล เพราะแม้การท่องเที่ยวจะฟื้นตัวได้ดี แต่ว่าการส่งออกก็ยังมีปัญหาจากภาวะเศรษฐกิจโลกทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจไทยเนี่ยซึมตัวนะคะ จากการส่งออกในช่วงครึ่งปีแรกที่คาดว่าจะติดลบประมาณสัก 4-5% ส่วนทั้งปีเนี่ยยังต้องติดตามในช่วงครึ่งปีหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านนายแสงชัยธีรกุลวานิชประธานสมาพันธ์ SME ไทยก็คาดหวังเช่นกันโดยบอกว่าจะตั้งรัฐบาลใหม่ได้นะคะตามไทม์ไลน์เพื่อจะเร่งรัดพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี แล้วก็นำไปใช้ในการขับเคลื่อนประเทศ แล้วก็ประกาศนโยบายที่ชัดเจน เพราะว่าขณะนี้เนี่ยนักลงทุนยังลังเลแล้วก็รอดูสถานการณ์ ขณะที่ธุรกิจรายย่อยก็มีหลายปัญหาที่ต้องการให้รัฐบาลใหม่เข้ามาช่วยตามที่เคยรับปากไว้นะคะ